ตัวรีโมทนะครับใช้กดสตาร์ทเครื่องนอกรถได้เลย ถ้าเราจะใช้สตาร์ทเครื่องปุ่มบนสุดนะครับ กดค้างไว้สามวินาที กดค้างไว้สามวิ auto start เลยนะครับให้สังเกตจากมีไฟเลี้ยวตอบรับคือเขารับคำสั่งแล้วแล้วก็ปล่อยรีโมทได้เลยไม่ต้องกดแล้วเดี๋ยวเขาก็สตาร์ทเครื่องเลยนะครับหลังจากสตาร์ทเครื่องเสร็จถ้าเราไม่ใช้รถเขาก็จะเปิดไฟเลี้ยวแบบนี้แจ้งเตือนว่าเราใช้รีโมทสตาร์ทแล้วก็นับเวลาไปอีกสิบนาทีถ้าไม่ใช้เขาก็ดับไปเลย ถ้าเราจะใช้รถกดคลายล็อกเปิดประตูเข้าไปขับได้เลยไม่ต้องสตาร์ทใหม่ นะเขาก็สตาร์ทยาวให้เลยนะครับหรือถ้าเราเอารีโมทกดสตาร์ทไว้ ยังไม่ได้กดคลายล็อกมีคนงัดเปิดประตูเข้าไปเขาดับเลยไม่ให้ใช้
ยังไม่ให้ใช้
อ่าไม่ให้ใช้เขาดับเครื่องไปเลยอันนี้สมมติว่าเรางัดเข้าไป
ครับ
งัดเปิดจากข้างในเข้าไป เอาไปไม่ได้สตาร์ทใหม่ก็ไม่ได้ นะครับ ถ้ายังไม่ได้คลายล็อกรถจะใช้งานไม่ได้
ถ้ายังไม่ได้คลายล็อก
ใช่ใช่ใช่สมมติว่าเราล็อกไว้เราเดินไปธุระเลย
ครับ
เราสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วเราเดินไปธุระปล่อยรถไว้แบบนี้มีคนงัดทุบกระจกเข้าไปหรือทำไงก็ได้เข้าไปเนี่ยเขาดับเครื่องเลย ครับไม่ให้ใช้นะครับอ่ะครับตัวปุ่มตัวปุ่มเนี่ยถ้าจะสตาร์ทเครื่องต้องเหยียบเบรกทุกครั้งถ้าไม่เหยียบเบรกมันจะไม่สตาร์ท
ครับ ครับ
นะครับถ้าเราเหยียบเบรกเข้าไปจะมีไฟ standby สีฟ้าขึ้นมากดเลยครับหนึ่งครั้ง อ่าเขาก็สตาร์ทเครื่องให้นะครับดับเครื่องก็ต้องเหยียบเบรกด้วยถ้าไม่เหยียบเบรกไม่ดับครับกดเล่นอย่างเงี้ยไม่ดับ
อ๋อต้องเหยียบเบรกด้วย
คือตัวนี้เขาออกแบบมาเอาไว้ใช้กรณีสมมติว่าเราเดินทางไกล
ครับ
เราแวะปั๊มเข้าห้องน้ำลงไปจากรถเอารีโมทล็อกไว้ถ้าในรถยังมีเด็กอยู่เด็กมากดเล่นอย่างเงี้ยมันจะไม่ดับ
อืม
อ่ะอย่างนี้รถรถสามารถล็อกได้ในขณะที่สตาร์ทเครื่องอยู่ครับ เราลงมาจากรถเอารีโมทออกมาด้วย มีผู้โดยสารอยู่ในรถนะเรากดล็อกไว้อย่างนี้ได้เลย เดินไปธุระได้เลยล็อกประตูไว้อย่างนี้ ปล่อยผู้โดยสารหลับอยู่ในรถก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยเราเดินไปเลยถือรีโมทเดินไกลจากรถแค่ไหนก็ได้ นะครับสตาร์ทไว้นานแค่ไหนก็ได้ไม่มีเวลาจำกัดจนกว่าน้ำมันจะหมดก็ถึงจะดับนะครับกลับมานะเราจะขึ้นไปขับรถปุ่มเดิมครับคลายล็อก ขึ้นไปได้เลยครับกดปุ่มคลายล็อกเปิดประตูเข้าไปขับขึ้นลงกดเองได้เลยไม่ต้องเคาะเรียก เราไม่ต้องเคาะเรียกปล่อยหลับไปเลยหลับยาวไป ขึ้นมาขับต่อได้เลยทีนี้เราจะดับต้องเหยียบเบรกครับกดหนึ่งครั้งดับ นะครับในการสตาร์ทหรือดับเครื่องไม่ต้องกดค้างไว้นะครับกดแล้วปล่อยได้เลย
อืม
กดแล้วก็ปล่อยได้เลย ทีนี้
ครับต้องเหยียบเบรก
ถ้าเราไม่ต้องการสตาร์ทแต่เราจะเปิดวิทยุหรือชาร์จโทรศัพท์เราไม่ต้องเหยียบเบรกครับกดเลย กดเข้าไปครั้งที่หนึ่งจะเป็น เอ ซี ซี ครับวิทยุเปิดได้ มันจะเหมือนเราเปิดกุญแจรถแก๊กหนึ่งแก๊กสองแล้วก็ปิดอ่าจะเป็นประมาณนั้นกดครั้งที่สองคือเปิด
ครับ อ่า
on ครับ standby หมดเลยแต่ไม่สตาร์ท กดครั้งที่สาม off ครับหาวนอย่างนี้เปิดเปิดแล้วก็ปิดอาจจะวนอย่างนี้นะครับถ้าเราสตาร์ทเราก็เหยียบเบรกก็สตาร์ทได้เลยนะครับแล้วก็การขโมยที่พูดถึงคือล็อกอยู่ ล็อกอยู่นี่สตาร์ทเครื่องไม่ได้เลยครับถ้ามีการบุกรุกนี่คือสตาร์ทไม่ได้เลย เขาจะไม่จ่ายไฟเลย นะครับ ตัวนี้สามารถ ล็อกรถอัตโนมัติได้เพราะตัวนี้จะมีระบบ smart key ด้วยหลังจากที่เราดับเครื่องยนต์แบบนี้เสร็จแล้วลงจากรถถือรีโมทเดินไปเลยเดี๋ยวระบบจะล็อกประตูให้เองอัตโนมัตินะเดี๋ยวลองดูเดินให้ดู ครับลงมาจากรถ อ่ะเอารีโมทออกมาด้วยนะครับเดินไปเลย ห่างจากรถระยะสามเมตรครับ เดี๋ยว auto lock ทำงานเองเลยประมาณสามเมตร ระบบ auto lock ก็จะเริ่มทำงานเอง ตัวนี้เราถือเข้าใกล้ระยะหนึ่งเมตรเขาก็ auto คลายล็อกให้เลย นะครับแล้วก็ถ้าเรากดสตาร์ทเครื่องในระหว่างที่เขาอยู่ในโหมด auto lock อย่างเงี้ยเราเดินเข้าใกล้เขาก็ auto คลายล็อกเลยทีนี้ก็ต้องไปดับเครื่องที่รถเลย สมมติว่าเราเราลงจากรถเสร็จใช่ไหมครับเราถือรีโมทเราเดินไปเลยเราไม่ล็อก เราเดินกลับมาเข้าระยะใกล้รถปุ๊บกดสตาร์ทก่อนได้เลยเราเดินเข้าไปถึงเดี๋ยวเขาก็คลายล็อกให้เลยแล้วก็ขึ้นรถได้เลยขับไปต่อได้เลย นะครับอันนี้เรายังไม่ได้สตาร์ทใช่ไหมเราเราล็อกด้วย auto เราเดินกลับเข้าไปเขาก็จะคลายด้วย auto ครับ เราเดินเข้ามาใกล้เขาจะคลายเลย อ่ะอย่างนี้ ตัวนี้จะเป็นลูกกุญแจครับเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินสามารถเอากุญแจตรงเนี้ยออกมาไขกุญแจเปิดประตูรถได้สมมุติว่าเราไปธุระแล้วทำรีโมทตกน้ำเปิดรถไม่ได้แล้วก็ดึงนี่เลยมาไขเปิดเข้าไปนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวปุ่มฉุกเฉินครับวิธีกดกดตัวนี้เป็นการขโมยด้วยการขโมยก็คือถ้าเราล็อกไว้แบบนี้นะมีการบุกรุกเข้าไปโดยที่ยังไม่ได้กดคลายล็อกที่รีโมทมันจะส่งเสียงร้องและไม่ให้สตาร์ท อ่ะก็จะเป็นระบบการขโมยในตัวเลยสมมติว่าเรางัดเข้าไป อ่ะงัดเข้าไปอย่างนี้บุกสตาร์ทไม่ได้เขาก็จะส่งเสียงร้องแบบนี้ด้วย นะครับ